พันเอาหน่อไม้จังไคมาแกง
เสียมได้ง่ายกว่า
เสียมบ่
ตาย ผ้า
เอา
ผ้าที่
เอาให้ได้
เสียมสับก็คือเอามาแล้วดิ นี่
อาหารหายากเลยนี่
ยากเฮ็ดยากมาเอารถ มาหายากอยู่
มาเบิ่งคนที่ตกน้ำบัดนี้พี่น้องเอ้ย สับหน่อไม้ก็อยู่กลาง ผมยังสิมาใกล้น้ำ น้ำก็กลางฝั่ง หลุมลงหันแห้งได้ มาหาหน่อไม้ หลายช่ำเนาะก่อนนี่เนาะ
หมักอย่างนี้นะเนาะ
อยู่เทิงผู้ก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเอาบ่เทิง นี่นะเฮ้ย ขึ้นนี่เฮ้ย ขึ้นกกอันนี้เด้อเกาะเฮ้ย นี่เด้ กกกระเสกนี่
เนี่ยนะ เปิดอะ
ขึ้นบ่ ขึ้นได้อยู่บ่
ได้ก็ได้
เอาไหนก็ได้ สิขึ้นบ่ หมายความว่า นี่ไม้โคนะ เอาไม้กระเสกเกาะ บ่ได้ซ้ำบ่ อยู่หกกับหกเนาะ โอ้ย นี่สิไปหมดนะมัน ยามันนะ
บะ สับขาดเองเนี่ย
ฮะ สับขาดก็เฮ็ดได้
สับนกขาเลย
เกินไป
มา
มาถึง โอ้ย คอสั่นแท้ ว้าย โอ้ ไอ้บักไง
สั่นนะ บ่ถึง
มาเผา สองอันแล้ว หาก็ได้สองอัน โอ้ย หมดเลย
สู้กันมาเลย
<laughs> บ่จักเสียม บ่จักอันไม้คอ ซอยกัน ยังสิบ่ได้อยู่บ่ หลายซ้ำเนาะ ก่อนนี้เนาะ เอาบ่ได้มัน อยู่หก อยู่หกมันก็หน่อไม้ใหญ่ ไม้ใหญ่อยู่หก
เท่ซี่บ่ มันยังไม่ได้
<laughs> ได้อันยังบ่ได้
ได้ ได้
ดูดีๆ ซี่ๆ ได้ นี่มันได้นะ ถ้าได้ครับ
เอ็ดบาท
ตกดิ ได้ก็ตกบัดนี้ แต่สิออกมาเลย แต่สิตกน้ำไปแล้ว เอ็ด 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 <laughs> ซับเอา
ขึ้นกายนี่ก็
ซับเอาได้ เอาเสียมซับมันนะ มันอะไร
นี่ก็ขึ้นกายน้ำตัวนี้ได้ ได้
โทรมาอันติ เอ็ด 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 <laughs> โอ้ย เว้ย มือสิไปฮับ สิใส่มือเพิ่น ออกมาแล้ว
ได้เด้
ได้สามอันบักใหญ่
โอ้ ตัวนั้นก็บักใหญ่ว่ะเนี่ย
เอาไปว่าอยู่ มันเอาบ่ถึงมันเลย
หลายดี
เอาบ่ได้เอาคอมาเนาะ หลายกว่านี้นะ
หมุนเขาดูเนาะ
ขึ้นทางเอาอยู่ก่อติ หากอไม้ไปแล้ว ไปไป หาเบิ่งกอไม้อีก กอนี่ก็ปะไว้มันกินเหี่ยวก่อน ตัวนั้นก็บักใหญ่เนาะ พี่น้องเนาะ ผู้อยู่เทิงผู้
คอมันก็
เฮ็ดได้ไม่ให้ขึ้นเลยกูใหม่นี่เฮ้ย
มันไม่เสียม
เสียมมันขาดแล้ว พันอันไม้จังไผ่มาแกง
เสียมเนี่ยง่ายกว่า
เสียมบ่
ได้ ผ้า
เอา
ผ้าที่เลย
เอาให้ได้
เสียมซับก็คือเอามาแล้วนี่
อาหารหายากเลยนี่
ยากเฮ็ดยากมาเอารถ มาหายากอยู่
อาหารพื้นบ้านอีสานกินบ่เบื่อ
เนาะ
ไม่
มันอ่อน
แกงหน่อไม้
หักเอาตัวนี้นะ เอามือหักเอารถ
โอ้ย อยู่ฝั่งเถียงเฮาพุ่นก็มีอยู่เนาะ
อันนอตัวข่อยเว้าเนี่ย สูงๆ มันสูงนะ เอายาวตัวนี้ โอ้ มันอยู่กลางเขา
บัดเฮาบ่ได้ข้าม มันมีน้ำ
เดี๋ยวก็มันบ่พอแกงก็ข้ามแล้ว
ข้ามบ่ได้
กระเทิดเลย
โอ้ บ่ได้บุญ
หักแล้วบ่
ยัง เอ้ย เบิ่ง ทางเอาก่อน ยาวนี่
<laughs>
มันถ้าคนก็มีอยู่ เฮาบ่เห็นมันได้ มันมืด
เข้าไปเอา
เออ แต่ขนาดเอามายังไผยังทางเอาอะ
โอ้ หกก็ดีเลย ไปบ่เที่ยวใช่ เอ้อ หมาน้อยนี่ก็ตื่นเลย
ฝั่งนั้นมันเข้าไปเมื่อนั้นเห็นอยู่
ใช่
เถียงเลย
มันทันได้ขึ้นเนาะ
เพราะว่ามันจะขึ้นแล้วป่านนี้แต่เห็นนะ มันหัก มันบ่ได้ข้ามไปหักอันนี้แหละ เฮ้ย
เฮ้ย เอา ซับเอาเหงามันดีจัง
เอาบอลซับมันเนาะ
ขนาด โอ้ย พอ พอ ปานใดเด้มันก็ได้ แกกลายแล้วก็บ่เสร็จ เอ้า ผ้า
โอ้ มาเจอเนาะ
โย่เนาะ ผ้า เพื่อจะได้ผ้าอันหนึ่งมันง่ายๆ บ่ได้เกิดเลยก่อนเนี่ย
น่าจะพอเตอร์มาเอาติ มาสิไปเอาผ้างามบัด
ใช่
กิโลนึง
ที่หนักยาวใช่ไหม
มันหกเนาะ
โอ้ ตื้อก็คือบ่มาตัดหญ้าทางนี้ เมื่อยงัว
มันไกลเพิ่น
โอ้ เอาล้อแล้วสุกเอา
ตัดเอากว่านี่เล็กมาหาดก
ล้อสุกเอาเลย รถเข็นนะ ไปซับได้หนอนั่นน่ะ
ใส่ดอกเข็นเมื่อ
ปล่อยขึ้นก่อน
เบิดแล้วบ่
กูสิเบิดแล้ว
เบิดแล้ว
โอเคนี่ พอกับหน่อไม้ไผ่ใช่แล้วแหละ
พอแล้ว ทำนี่ก็ได้ ไม้ไผ่สามสี่อันเลย อ้าตะ หมากตาลกองฝุ่นอยู่พี่น้องเอ้ย เก็บหมากตาลเมือเฮ็ดหวานกินก่อน ต้มหวานนี่นะ หาหมากงามมา มา มา อ๋อ หลายด้วยแท้
เอาเชิงคุยแท้นี่
สามสี่หน่วย
ทิ่มหมากนี่
เอ้า มันงามอยู่ ถิ่มตัวนุ่มนี่ได้ อันนี้ได้มันแข็งไงเนี่ย เอาสามหน่วยสี่หน่วยนี่ก็พอ
โอ้ย เอาไปหลายแท้
เอาสี่หน่วย
มันเฮ็ดบ่เบิดนะ
เอาเฮ็ด
นี่หมากนี่บ่เอา
สี่หน่วย
เอาหมากนี่สามหน่วย เอาเจ้าคัดนี่ได้ตัวง่ายๆ นี่
เอาซะ เอา
เจ้าถือพุ่นหมดเลย เอา
เอา เจ้าก็ใส่ถุงยาง มีบ่ถุงยาง
ได้
หาหมากตาลเมือบัดนี้พี่น้องเห็นหมากตาล แล้วก็อยากได้อันเมือเฮ็ดกะแลม โอ้ย หามาเด้อ ข้อยสิถือเอาเด้อ
ถุงยางงามแท้ มึงเนี่ย หมด อ๋อ ออกเลย พูดเลย
โอ้ย จังเอามาอย่างเนาะ ใหม่นี่ก็ได้
เอ้า มาใส่ตู้
ไปไป ได้บ่
ไป
อ้าว ก็งามได้จังใส่เนาะ คันบ่งามก็สิใส่ เอาสามหน่วยนั่นก็สามดอก
โอ้ย อันนี้งามบ่นี่นะ
มันแข็งอยู่อันนู้นนะ
คือเละไปเด้อ
แข็งอยู่ จะหามันก็ขาดแล้วถุงมันนะ ไปไปไป อยู่มาเลย เดี๋ยวข้อยถือนี่ให้
โอ้ ตาย เฮ็ด
<laughs> เอาเนาะ อยากได้ไปเว้ย หามาแล้ว คุณ หามาละ ไปเบิ่งต้นเบิ่งดีเพิ่นก่อนบัดนี้ เอาไง หาหมากตาล มาเถอะ มาเถอะ ไป ยังไง หาบเลย เฮ้ย คือบ่หาเบิ่งก่อนนี่ มีอะไรอยู่เทิงพุ่นน่ะเนาะ สูงเนาะ
ไม้งามนี่มันขึ้นวิดพุ่นน่ะเนาะ
มันเหี่ยวบ่ได้ติ
ของได้มัน
มันเหี่ยว บ่มีคอก็เอาบ่ได้ของเลยเนาะ เฮ้ย
ไปดึงเอาทางตามที่ย่อก็ได้แหละ
ให้ข่อยดึงนี่ได้นี่เนาะ
เอาน่ะ
ปรุงนะแม่
เอา หาอุ้มปรุงอยู่
เอา ปรุงเฮ็ดได้เลย ปึ๊บ ดึงได้บ่ นี่ เอาไม้กันนี่ มันตักแตนกันหลายๆ เนาะ โคบอยู่ ยังเอาบ่ได้บ่ มีอยู่ในมันผู้ เอาบ่ได้มัน กลางกอ เอาบ่เถิงซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ หาหน่อไม้ก็ได้ มีแต่เสียมมา ขอ เฮาบัดบ่ได้เอามา ขอสูง ขอใหญ่นะ แหนงมันเฮาบ่ได้เอานี่ โอ้ นั่นก็อยู่กลางพุ้น โอ้ กบเฮ้ย ได้เอาได้ได้ มืดฝนนะติ ฝนสิตกนะติ เห็นเพิ่นตึกปลาเมื่อกี้นี่บ่ โอ้
อ๋อ ปลาดุกบ่ตู้นะ
หมานบ่ หากะมาบ่
แต่เช้าพุ้นแล้วกัน
อ๋อ <laughs> เห็นว่า
โอ้ น้ำบ่หลาย
น้ำมันบ่หลาย ฮะ
บอดอยู่เนาะ
ชอบอยู่น้ำมันน่ะ บ่ถึก
ปลาถ้าได้ลงนะ
หมู่ว่าอยากเมือ เมือ เอ้า อย่าบัดฝนตกแฮง บัดอยากมาอีกได้ หันเมือนี่นะ
ฝนยังสิมาอยู่ได้นี่นะ
มา จะมาหลายคนบ่
บ่ กับนี่ดอก
เออ ตึกปลาพี่น้องเอ้ยเนาะ มาพ้อเพิ่นตึกปลา มาแต่เช้าแล้วว่ะ ได้ปลาเข็งสี่ห้าโต
10 บาท 20 บาทเท่านั้น
เออเนาะ
อ่ะ
ย่อขึ้นอยู่ ย่อบ่ทันจักตุ
ย่อบ่ทันบ่ช่างมันตั้งบ่เข้าวะ
มันก็บ่อนอยู่
บ่อนอยู่ ชวกอยู่นำมื้อนี้ จังว่าในดอกชวนแล้วบ่ว่าจังว่าฝนตกอีกบัดอยากมาว่ะ
ถ้าฝนตกแล้วมันขึ้นนะปลา
จัก มันก็หลิ้นอยู่ซั่นแหละ
เออ หลิ้นไปหลิ้นมาอยู่เนี่ย
มันบ่ขึ้นดอก
ดินน้ำน้ำนี่ได้นี่
เที่ยวดินน้ำมันบ่อนค่อยคิ้วคือคิ้วอยู่ของบ่ถึก
เออ
ชอบอยู่เงาไม้เงาตก
มันทันได้ลง จะตึกน้ำไหลเพิ่นจักนะตัวเนาะ ยันว่าน้ำวนที่จักว่าได้จากแถวนี้
แต่เก่าก็น้ำเวิร์น้ำไหลแล้ว มันจัง
ไหลแล้ว
นั่นไหล มันยังหาหน่อไม้
หาหน่อไม้ หาหน่อไม้
ไม่ดองแล้วบ่
มาเผา เนี่ยปลาทันได้ลง นะตะพุ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮาบ่ได้มาแต่โดนอีหลีอันนี้ ทางนาเพิ่นพุ้น กั้นแยงลัดตามคันนาอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นลัดปลาเลย เพิ่นลัดปลาเขา บัดเวลาปลาลงเนาะ โอ้ เปื้ออยู่พี่น้องเอ้ย ยาวตั้งแต่ห้วยฮอดบ้านพุ้นเนาะ ตะ เพิ่นลัดอำนาเพิ่นพี่น้องเอ้ย เฮ็ดลัดปลา โอ้ โอ้ แต่ปีก่อนพุ่นกะเพิ่นเฮ็ดแบบนี้แหละพี่น้องเอ้ยเนาะ เฮ็ดแล้วกะลัดปลา กะได้ปลาซิวเป็นเท่าใดถังเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ได้ มาเข้าทางนาเฮาทางนี้ น้ำมันแช่ละลายดูแล้วเนี่ย เปิดมันออกซะ ไป ให้หมาน้อยเพิ่นได้เอิ้นนะบ่ โอ้ พี่น้องเอ้ย ให้ลุงใหญ่เพิ่นหาบเอาหมากตาลกับหน่อไม้ พอได้แกงบาดหนึ่ง เมือแกงตอนเที่ยงนี่ แม่อินเตอร์ถ่าอยู่เฮือนพุ้น ถ่าแกงหน่อไม้อยู่ ก็ได้พากันลงมาหาหน่อไม้นี่นะ ขันหาบเอาเลยติ เอาเบ็ดไปใส่ๆ นี่นะ ขันหาบเอาเลย อันนั่นก็ได้ หน่อไม้ก็ได้ หน่อไม้กับหมากตาล หมากตาลเห็นก็งาม ก็ได้อยากได้เมือเฮ็ดกะแล่ม เฮ็ดหวาน ผักกะแยงนะบ่ น้ำไหลบ่ ไหลเข้านาบ่ เอ้า พอจังบ่บกได้สะ น้ำนาไหลเข้านาอยู่ แล้วบ่มีบ่หมากกระโดมน้ำนี่เฮ้ย นี่เฮ้ย เอาหมากกระโดมเฮ้ย เนี่ย โอ้ย เอาหมากกระโดมเมือแกงใส่ก่อน ไปย่างถ่า ย่างไปเด็ดผักกะแยงถ่า เอาหมากกระโดมมาแกงใส่นี่ แกงใส่หน่อไม้พี่น้องเอ้ย แซ่บเลยเนาะ แซ่บกับผู้มักคือว่าแหละ ผู้บ่มักกะว่าขมพี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ทางเฮาก็พอกินอยู่ พอกินได้อยู่ แซ่บ แกงใส่หน่อไม้ มาแล้วก็คิดฮอดแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ เพิ่นมักมักอันนี้ แกงหมากกระโดมใส่หน่อไม้เนาะ มักเพิ่นก็มักเป็นที่หนึ่งเลยนี่ ปิดเอา มาใส่แกงหน่อไม้ ครับ มันเป็นเครือบางเครือก็ขมแฮงพี่น้องเนาะ แต่บางเครือก็ธรรมดาแซ่บเนาะ โอ้ หางมดแดงอันนี้ แต่ก็น้ำนี่หลายหลายเนาะ วันนี้ก็บ่ค่อยอยากเห็นมันเลย บ่ค่อยอยากมีเลย เครือมันเพิ่นตัดเบิดเลย นี่หมากสุกแล้วตัวนี้เนาะ บ่ได้เอาตัวมันสุกเลย มันสุกแล้วบ่เอา มีอยู่เครือเดียวพี่น้องเอ้ย บ่หลายซ้ำ นี่ ได้พอแล้ว ส่ำนี้ก็ได้เนาะ พอกินแซ่บ มีอยู่เครือเดียว แต่เก่านี่เกิดนำเครือห้วยพี่น้องเอ้ยเนาะ เครือห้วยหลายหลาย แต่ตอนนี้บ่ค่อยอยากเห็นมันเลยเนาะ บ่ค่อยอยากมีเลย จี่เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ขางไฟ หรือว่าแกงใส่เลย กะแซ่บพี่น้องเอ้ย แล้วแต่ผู้มักเนาะ แซ่บกับผู้มัก คือว่านั่นแหละเนาะ บัดแล้ว ไปไปพี่น้อง ไปกลับบ้านกลับช่องนี่ หาแกงหน่อไม้หน่อมันกิน ผู้ทางลุงใหญ่กะเอาผักกะแยงอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เก็บผักกะแยงอยู่ ให้เพิ่นหาบเอาเครื่องของ ไปพี่น้อง ไปพบพ้อกันอีกเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็สิลาพี่ลาน้องเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ มาหาหน่อไม้เมือแกงเที่ยงพี่น้องเอ้ย อ่ะ กันนี่ ได้หมากกระโดม มากินกับแกงหน่อไม้ เอาพบพ้ออีกคลิปหน้าอีกพี่น้องเอ้ยเนาะ กำลังใจคือเก่าคือเดิมเด้อเนาะ สำหรับคลิปนี้ ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะ สบายดี สบายดีพี่น้องเอ้ย บรรยากาศฝนตกเลย